การทำวิดีโอตัวการ์ตูน หลายๆคนอาจจะไม่อยากออกกล้องนะคะ เนื่องจากไม่พร้อม ขี้เกียจแต่งหน้า ขี้เกียจแต่งตัว แล้วรู้สึกอายนะคะ หนึ่งก็มีวิธีที่เราสามารถจะเอาตัวการ์ตูนออกมาเป็นแทนตัวเราได้นะคะ ตัวการ์ตูนเหล่านี้นะคะ สามารถไปดาวน์โหลดในเว็บ พี เอ็น จี ทรี นะคะ พิมพ์เข้าไปใน Google ว่า พี เอ็น จี ทรี จากนั้นก็เลือกกราฟิกนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าผู้หญิง จะพิมพ์เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ พิมพ์เข้าไป มันก็จะขึ้นมานะคะ ให้ดาวน์โหลด สามารถดาวน์โหลดได้วันละ สอง รูปนะคะ ในเว็บ พี เอ็น จี ทรี นะคะ ก็ลองเข้าไปเลือกดูว่าเราอยากได้ตัวการ์ตูนหน้าตาแบบไหนที่มันคล้ายคลึงกับเรา หรืออาจจะไม่จำเป็นต้องคล้ายคลึงแต่เป็นตัวแทนเราได้นะคะ ก็เข้าไปดาวน์โหลด กดที่รูปนะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ หรือเราจะเลือกเป็นรูปของตัวเราก็ได้นะคะ ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ Remove Background ที่เคยสอนเอาไว้ข้างต้นแล้วนะคะ จากนั้นก็ให้เลือกรูปของเราที่ชัดที่สุดที่ตัวเรานั้นชัดออกมาจาก background นะคะ พยายามอย่าเลือกรูปที่มันกลืนไปกับ background เพราะฉะนั้น background ข้างหลังกับตัวเราเนี่ยมันต้องตัดกันพอดี เราจะได้ตัดรูปออกมาได้ชัดๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปยืน background เป็นสีดำแล้วผมเราเป็นสีดำเนี่ยมันก็จะตัดไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเราควรจะเลือกรูปที่มัน background ชัดๆแบบนี้นะคะ เมื่อทำการเลือกรูปแล้วก็กดโหลดเข้าไปในโปรแกรม Remove Background ได้เลยค่ะ มันก็จะทำการตัดให้อัตโนมัติแบบนี้เป็นไฟล์ พี เอ็น จี นะคะ ก็ทำเก็บไว้หลายๆรูปเลยก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะเอาไปใช้แทนตัวเราในวิดีโอค่ะ เมื่อเปลี่ยนเป็น พี เอ็น จี แล้วก็ให้กดดาวน์โหลดได้เลยนะคะจากนั้นก็ให้เราเข้าไปตัดต่อที่โปรแกรม KineMaster เหมือนเดิมนะคะ เราจะลองตัดต่อด้วยการ insert รูปที่เราตัดไว้เข้าไปแบบนี้นะคะ ซึ่งเราอาจจะใช้เป็นรูปปกติหรือจะเป็นการ์ตูนก็ได้ค่ะ ให้เรา insert background เข้าไปก่อนนะคะ ก็เลือก background ที่เข้ากับเนื้อหาของเราค่ะ เมื่อ insert เข้าไปแล้วก็ทำการขยาย background ให้เต็มจอนะคะ โดยการกดปุ่มนี้ จากนั้นก็ให้ไปดึงที่จอเพื่อทำการขยายรูปภาพเลยนะคะ ดึงทั้งข้างหน้าและข้างหลังแบบนี้เลยค่ะ ถ้าเราใช้เวลาเยอะนะคะ ก็ให้ดึง background ให้ยาวขึ้นได้นะคะ ใช้วิธีลากแบบนี้เลย อยากลากให้จบคลิปเลยก็ได้ หรือจะเอาเท่าไหร่ก็ได้ตามที่เราต้องการนะคะ กี่วินาทีก็แล้วแต่เราค่ะ จากนั้นก็ให้เข้าไป Insert Layer แล้วก็เลือก Media นะคะ เพื่อจะโหลดรูปภาพของเราเข้าไปค่ะเข้ามานะคะ ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ เราก็สามารถที่จะมาใส่เอฟเฟกต์นะคะ เพื่อให้ภาพนั้นมีการเคลื่อนไหวได้ถึงแม้จะเป็นภาพนิ่งนะคะ แต่ถ้าเราอยากได้เป็นภาพการ์ตูนเราก็ทำได้อย่างที่บอกก็คือว่าจะเอาการ์ตูนที่ไม่เหมือนเราเข้ามาเป็นตัวแทนเราก็ได้ หรือว่าเราจะเอาภาพของเราไปทำเป็นการ์ตูนก็ได้นะคะ ก็ให้เราเข้าไปทำภาพการ์ตูนได้ที่แอปพลิเคชัน PicsArt ค่ะเปิดเข้ามาใน PicsArt นะคะ ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้เราก็ไม่ต้องไปสนใจ แล้วก็กดปิดไปเลยค่ะ เมื่อกดปิดแล้ว ให้เรานำรูปที่เราจะทำเป็นการ์ตูนนะคะ เลือกเข้าไปค่ะ ก็อย่างที่บอกก็พยายามเลือก background กับตัวเรานะคะ เป็นภาพที่เห็นชัด เช่น background กับตัวเราต้องมีสีต่างกันนะคะ ถ้าสีเหมือนกันมันจะทำยากในการ die cut ค่ะเมื่อได้รูปที่ต้องการแล้วนะคะ ให้เราเลือก เอฟเฟกต์ ค่ะ มันก็จะมีตัวเลือกให้เราเลือกหลายอย่างนะคะ จะเป็นทั้งภาพศิลปะเวทมนต์ ป๊อปอาย ให้เราเลือกเวทมนต์นะคะ เมื่อเลือกเวทมนต์แล้วเราก็มาเลือกตัวแรกเลยค่ะก็จะได้หน้าตาเป็นการ์ตูนภาพสเก็ตแบบนี้นะคะ แต่ตัวอื่นๆนั้นค่อนข้างน่ากลัวนะคะ ก็เลยไม่เอาดีกว่านะคะ อันนี้รู้สึกจะสวยที่สุดค่ะ และเรายังสามารถปรับให้มันชัดขึ้นนะคะ ชัดจนเกือบเหมือนจะเป็นภาพถ่ายก็ได้ หรือจะเอาให้มันเป็นภาพสเก็ตนะคะ ก็กดไปตรงตัวที่เราเลือกนะคะ แล้วก็เลือกความชัดได้นะคะเมื่อเสร็จแล้วก็ให้ทำการเซฟเลยค่ะ จากนั้นก็ให้เข้าไปที่ Google เลือก Remove Background นะคะ เลือกรูปการ์ตูนเมื่อกี้เพื่อจะไดคัตเอาฉากหลังออกไปนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะได้ภาพตัวเราที่ออกแนวการ์ตูนนิดๆนะคะ เอาไปใช้ในคลิปวิดีโอเดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เมื่อเลือก background ที่ต้องการแล้วก็ทำการ insert media เข้าไปนะคะ เป็นตัวการ์ตูนที่เรา die cut ไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ
จากนั้นก็ให้สังเกตปุ่มสาม
จุดนี้นะคะ ซึ่งเคยมีสอนไว้แล้วในคอร์สพื้นฐานนะคะ ก็คือเป็นการเข้ามาของ media และการคงอยู่ของ media และการออกไปของ media นะคะ ปุ่มแรกการเข้ามาเราจะเลือกให้เข้ามาแบบไหน เราอาจจะเลือกเป็น การเข้ามาแบบ pop up จางหาย หรือว่าเลื่อนไปทางซ้ายหรือเลื่อนไปทางขวาก็ได้แล้วแต่เรานะคะ จากนั้นปุ่มที่สองนะคะ เราจะให้รูปหรือมีเดียของเราเนี่ยปรากฏแบบไหน เช่น จะให้สั่นไหวแบบนี้ เป็นน้ำพุแบบนี้ หรือว่าจะเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ แต่เอาแบบธรรมชาติก็จะเป็นแบบเลื้อยนะคะ เพราะหนึบเนี่ยมันจะดูแบบหลอนไปนิดนึงนะคะ ถ้าเลื้อยมันก็จะขยับเบาๆแบบนี้นะคะ ลองเลือกดูค่ะ ว่าชอบแบบไหนนะคะจากนั้นเราก็จะมาทำการใส่ซับไตเติลนะคะ หรือใส่คำบรรยายภาพค่ะ ก็ใส่ไปเลยค่ะ อยากจะพูดว่าอะไรเราก็พิมพ์ไปนะคะ การเลือกตัวอักษรได้มีการสอนไปแล้วในบทแรกๆนะคะ ถ้ายังทำไม่ได้ก็ไปย้อนดูนะคะ แต่คิดว่าน่าจะทำกันได้แล้วนะทุกคน ก็เลือกตัวอักษรให้สวยงามนะคะ การที่เราใส่ตัวอักษรนั้นนะมันจะทำให้กรณีที่คนเขาดูคลิปโดยที่ไม่สามารถเปิดเสียงได้เขาจะได้เข้าใจนะคะ และเราก็สามารถที่ใส่เอฟเฟกต์เข้าไปในตัวอักษรนะคะ และในรูปภาพให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้น มีการเคลื่อนไหวมากยิ่งขึ้นค่ะ ในคลิปนี้ก็แค่เปลี่ยนจากตัวเราเป็นตัวการ์ตูนเท่านั้นนะคะ เทคนิคที่จะใส่อักษรใส่เอฟเฟกต์นั้นสอนไปแล้วก็ลองนำมาใส่กันดูค่ะสามารถใส่เสียงเพลงใส่เอฟเฟกต์เข้าไปได้ตามใจชอบเลยนะคะ และก็สามารถอัดเสียงเข้าไปโดยการกดบันทึกเสียงเลยค่ะ เมื่อกดเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะขึ้นมานะคะว่าเริ่มนะคะ ก็เพื่อเมื่อมันขึ้นคำว่าเริ่ม และขึ้นคำว่าหยุดเราถึงจะอ่านนะคะ เมื่ออ่านไปแล้วเราพอแค่ไหนก็ให้กดหยุดนะคะ มาปรับเสียงได้โดยการกดไปที่แถบเสียงนี้ แล้วก็ปรับลำโพงให้สูงขึ้นเปิดลำโพงนะคะ ทวนให้นิดนึงนะคะ แต่ก็สอนไปหมดแล้วค่ะ เราก็สามารถที่จะมีวิดีโอคลิปที่ไม่ต้องใช้ตัวเราออกมาพูดก็ได้นะคะ เป็นลักษณะของตัวการ์ตูนที่เป็นตัวแทนเราก็อาจจะดูน่าสนใจไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าถ้าเราออกมาสร้างตัวตนออกมาพูดนั้นมันจะไวกว่านะคะ แต่ลองทำเป็นตัวการ์ตูนแบบนี้ก็ได้นะคะ ลองไปก่อน เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอที่เสร็จแล้วกันเลยค่ะ ทำยังไงให้มือถือของคุณเป็นเครื่องผลิตเงิน ถ้าคุณยังทำคลิปไม่เป็น ยังไม่กล้าออกหน้ากล้อง โอกาสที่เงินจะเข้าแบบง่ายๆ ก็จะไม่มี ถ้าไม่อยากออกหน้ากล้อง ลองใช้ภาพเคลื่อนไหวของตัวเองทำแบบนี้ดูนะคะ ไม่ยากเลย ค่ะ เห็นนะคะว่าไม่ยากเลยนะคะ สามารถทำเป็นวิดีโอที่ดูน่าสนใจกว่าเดิมได้นะคะ ลองเอาไปทำกันดูค่ะ ใส่ตัวอักษรใส่เอฟเฟกต์ดูนะคะ แล้วก็จะทำให้คุณสนุกกับการทำวิดีโอมากขึ้น สวัสดี